เงินหยวนของจีนสิมีบทบาทขึ้นมาแทนเงินดอลลาร์หรือบอในอนาคตเนาะหลายคนให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้บางคนกนว่าต่อไปที่ได้ถือเงินหยวนไว้แล้วเนาะบอเอาดอลลาร์บางคนก็นว่าดอลลาร์คือเก้านี่แหละเป็นไปบ่ได้ดอกมื้อนี้อาจารย์สิมาวิเคราะห์ให้ฟังเนาะความเป็นไปได้ในอนาคตสาเหตุที่จะเ็ให้เงินหยวนขึ้นมาแทนที่เงินดอลลาร์ใดนีมันจะมีสองสาเหตุใหญ่่ อันที่หนึ่งคือเว้าถึงเรื่องเศรษฐกิจการลงทุนปัจจุบันจีนให้ทุนแก้บรรดาประเทศต่างๆเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจพัฒนาพื้นฐานโครงร่างเนาะบ่ว่าจะเป็นเขตแอฟริกาตะวันออกกลางอเมริกาใต้เขตอาเซียของเราเห็นบอกเกือบครบทุกบอนแล้วเนาะทุกภาคละยังแต่ออสเตรียยุโรปอเมริกาเท่านั้นอเมริกาหนึ่เนาะ เหลือนั้นแม่จีนควบคุมบวละาเข้าไปบล่าเนาะให้ทึนช่วยเหลือจีนจะมีธนาคารหนึ่งเป็นธนาคารของจีนซื่อว่าเอนะ็กซิมแบง์เนาะบรรดาประเทศต่างๆที่บวกมีเงินแม่จีนจะป้อยเงินให้ธนาคารนี้แหละป้อยเงินให้เพื่อว่ามาพัฒนาโครงการพื้นฐานโครงร่างคือเราเอาตหลายโครงการที่จีนพัฒนาอยู่บ้านเฮาเนานะแม่เอ็กซิมแบง์เป็นคนป้อยเงินให้โดยที่ว่าเป็นการออกเงินให้ก้อนเนาะออขึ้นให้ก้อน เจ้าบ่มีเงินกัญญานะเดี๋ยวนี้เนี่ยค่อย,อยนี่ค็ดให้เจ้าสร้างให้เจ้าสร้างทางด่วนให้สร้างทางรถไฟให้แต่ว่ามันจะมาในรูปแบบที่ว่าเป็นนี้ระย่ยาวเนาะในรัฐบาลนาะรัฐบาลระหว่างรัฐบาลกับรัฐบาลแต่บริษัทที่ผลิตอาจจะเป็นบริษัทร่วมกันหรือว่าเป็นบริษัทวิศวกรรมของจียนยังซีก็ได้เนาะหลายๆประเทศแม่นเป็นแบบนี้เด้อประเทศที่ว่ากําลังพัฒนายากพัฒนา แมนจะได้รับการช่วยเหลือจากจีนในปัจจุบันเนาะแล้วจีนยังให้ทินช่วยเหลือประเทศต่างๆเพื่อว่าให้คนมาเฮียนผู้ที่มาเฮียนเนาะบอกว่าจะมาแต้อัฟริก,กาตานันออกกลางอเมริกาใต้ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นลูกหลานของผู้นำลูกหลานของผู้ที่มีบทบาทในประเทศเขามาเฮียนมาศึกษาหลายคนเป็นโปรเฟสเซอร์ก็มีหลายคนเป็นนักวิชาการก็มีเนาะจีนให้ความช่วยเหลือแก่ประเทศพวกเขา เละคนวอาเป็นเสียงเดีวยวกันว่า I will support China อันนี้ความเชิงปัจจุบันเด้อแล้วบรรดาประเทศที่จีนให้การช่วยเหลือด้านการลงทุนการพัฒนาพื้นฐานโครงล่างจีนได้ก็จ่ายสินค้าไปบ่ว่าจะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคสินค้าทางด้านไอทีคือ 5G 6G ดรอ่างนี้หรือว่าเว้าถึงสินค้าทางด้านความมั่นคงภาชะสงครามอาวุธสงครามอย่างนี่ จีนก็นให้กระจายไปในประเทศต่างๆที่ว่าจีนให้ความช่วยเหลือเออมีบทบาททางเศรษฐกิจและก็มีบทบาททางดานความมั่นคงพร้อมเนาะบรรดาโครงการพัฒนาพื้นฐานโครงร่างให้ประเทศอื่นที่อาจาร,รย์เอามานั่นนะดังดื่มแล้วแม่นคิดไล่มูลค่าโครงการเป็นเงินดอลลาร์เนาะคือยุบานเฮาก็คือกันเน,นาะเป็นเงินดอลลาร์เด้อแต่ว่าจีนสามารถเปี่ยนปีนได้ เพราะว่าเจ้าเป็นมีใคยดีสามารถเปลี่ยนเป็นการชําระแบบเงินหยวนเป็นอยังประเทศเฮาจึงประกาศว่าชําระการค้าระหว่างประเทศเป็นเงินหยวนนี่แหละเนาะนี่คือการซกมัดตรงไปหาเงินดอลลราเลยเนาะว่าดอลลราตกไปบ่มีบทบ้าเลยสามารถชําระเป็นเงินหยวนในอนาคตอาจจะคิดไล่มูลค่าโครงการเป็นเงินหยวนเห็นบอกมันที่เห็นให้ดอลลราบ่มีบทบาทตกไปเลย วันนี้การขายสินค้าการมีอิทธิพลทางเศรษฐกิจเอาสินค้าไปขายในประเทศต่างๆที่อาจารย์เล่ามานั่นเนาะในส่วนแบ่งตลาดของลูกนั้นสามารถซําระเป็นเงินหยวนอกเกี่ยวกับดอลลาร์ละแน่นอนผู้ซื้อมาเขาก็หาเงินหยวนมาเนาะเฮดให้เงินหยวนมาแทนที่อีกละเนาะสาเหตุอันที่สองวันนี้ที่เงินหยวนจะแทนที่ดอลลาร์อาจารย์สังเกตเห็นเป็นยังเขาจึงใชซเงินดอลลาร์ ได้ทั่วทุกบอนอยู่ในโลกนี้สาเหตุหลักๆคือดอลลาร์เป็นสกุลเงินที่ว่าไซต์ในการซื้อขายพลังงานในทั่วโลกเนาะึ่งยอมฮับทึก่งตังขึ้นมานะเด้อโดยเฉพาะแม่นน้ามันเนาะประเทศที่ผลิตน้ํามันหลายที่สุดในโลกเป็นประเทศไหนซาอุดิอาระเบียเนาะในอดีตเคยเป็นน้องฮักของอเมริกาเนาะ แต่ว่าเฮามาสังเกตเห็นในปัจจุบันนี้เป็นเด้อไหนเจ้าซายซาอุดิอาระเบียเวลาประชุมในเวทีโลกหรือว่าในเวลาปกติเนาะอาจารย์ก็สังเกตเห็นว่าย่างเขาใกล้ๆกับสีจ้นผิงมีแนวโน้มเข้ามาใกล้ๆกับทางด้านจีนรัเสเซียจูกซี่เนาะมันเป็นซิ่งบงบอกอย่างมันบงบอกอย่างให้เฮาหูมันบงบอกว่าการซื้อขายน้ามัน ในโลกเฮาสกุลเดิมที่เคยเป็นเงินดอลลาร์มันอาจจะมีผลกระทบอาจจะมีขาดเปลี่ยนแทนในอนาคตเนาะมันเมองเรื่องๆถึงว่าการค้าระว่างประเทศการสรําระระว่างประเทศอันนั้นมีแนวโน้มที่จะเฮให้หยวนขึ้นมาแทนที่ดอลลาร์ในอนาคตเนาะอันนี้แม่นอาจารย์วิเคราะห์ให้ตามที่อาจารย์เห็นในปัจจุบันแมนสองสามข้อที่ที่ว่าจะหให้หยวนมีบทบาทเนาะ สำหรับผู้ที่ว่าเกี่ยมการลงหน้าว่าสืถือดาราหรือถอเทอันยวนฮันกับแม่นแล้วแต่บุคคลเนาะแต่ว่าในปัจจุบ,บันนี้ฮันเขาต้องเดิ่งตามสภาพการเกิดิ้งนะ